สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเข้ามาแนะนำชุดแฟลชการ์ดนะคะ 2 ชุด ชุดแรกเป็นชุดกอไก่ถึงฮอนฮูกนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุด ABC ค่ะ ทั้ง 2 ชุดนะคะ ก็มาจากสำนักพิมพ์ห้องเรียนค่ะ ทางสำนักพิมพ์ก็แนะนำว่าใช้ได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่ 0 ถึง 3 ปีเลยนะคะ อย่างตัวชุดของกอไก่นี่ก็คือจะมีทั้งหมด 44 บัตรภาพขนาดใหญ่ นะคะ ขนาดกล่องประมาณนี้ นะคะ นี่เป็น ตัวอย่างกล่อง ก็สำหรับแฟลชการ์ดนี่ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันเริ่มได้ตั้งแต่ 0 ถึง 3 ก็จริงนะคะ แต่ว่าในช่วงเล็กๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหยิบบัตรภาพขึ้นมาแล้วก็ ให้ลูกดูเป็นภาพเป็นใบๆไป นะคะ ถ้าเป็นลักษณะของ เด็กที่โตขึ้นมาหน่อย ถ้าจะให้เด็กถือเล่นเองเนี่ย ก็น่าจะสักประมาณ 1 ขวบ 1 ขวบครึ่งขึ้นไปประมาณนั้น เพราะว่าตัวบัตรของการ์ดเองเนี่ยมันไม่ได้หนามาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นภายในกล่องนะคะ ตัวการ์ดเองเนี่ยมันกระดาษมันไม่ได้หนามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กยังเล็กมากๆเนี่ย โอกาสที่จะเกิดการ ฉีกขาดหรือว่าเกิดการยับ ได้ง่าย เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็ยังจับยังถืออะไรได้ไม่ถนัดมือนัก แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าก็เหมาะสำหรับที่จะให้เด็ก มาเล่นหรือว่ามาทำความรู้จักในเรื่องของตัวหนังสือนะคะ ทีนี้สำหรับตัวกอไก่ถึงฮอนฮูกเนี่ยชุดกอไก่เนี่ย ก็ สำหรับ ถ้าดูแล้วเนี่ยคือด้วยรูปภาพ ด้วยตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างคมแล้วก็สวย นะคะ ด้านหลังของตัวกอไก่เนี่ยก็จะมีในเรื่องของคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาโดยขึ้นต้นด้วยกอไก่ เป็นตัวอย่างให้นะคะ คือตรงนี้เนี่ยจริงๆเด็กเขายังไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าคำศัพท์พวกนี้เนี่ย มันสัมพันธ์กับกอไก่ข้างหน้า เพียงแต่ว่า เราให้เขาเล่นทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเด็กก็จะมีคำศัพท์ในคลังสมองเพิ่มขึ้น เขาก็จะเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็พูดได้เร็วขึ้น เขาก็จะเห็นภาพ แล้วเราก็จะบอก อ๋อ โอเค นี่กล้อง นี่เรียกว่ากระเป๋า อันนี้กระทะ บางอย่างกระทะเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเรือนทุกครัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาได้ไปเห็นของจริงปุ๊บ เขาก็จะ พูดออกมาได้เร็ว หรือว่าเข้าใจได้เร็วนะคะ ทีนี้ ก็มีภาพค่อนข้างสวยนี่ให้ดูนะคะ ภาพสวยคมชัด มีคำศัพท์ อยู่ข้างหลังทุกใบ อ๋อ มีแบนบางตัวอักษรที่อย่างขอขวดเนี่ย เราจะหาคำศัพท์ที่ขึ้นด้วยขอขวดได้ค่อนข้างยากเขาก็จะมีคำอธิบาย ให้ฟังนะคะว่าโอเคคำตัวอักษรตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ถ้าเป็นตัวปกติก็จะมี ตัวหนังสือมีตัวอย่างให้ดู ทุกใบเหมือนกันตัวข้อคนก็จะมี คำอธิบายให้ฟังก็มีทั้งหมด 44 บัตร ก็ อีกนิดนึงสำหรับบัตร การ์ดพวกนี้เนี่ยเวลาเล่นกับลูกนะคะตอนซื้อมาแรกๆเนี่ยอยากให้ทางผู้ปกครองเนี่ย ระวังนิดนึงเพราะว่าบัตรเนี่ยค่อนข้างคมคือ การซื้อมาเนี่ยขอบพวกนี้ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเด็กที่บ้านไม่รู้คือเราซื้อมาเราแกะให้ลูกเล่นเลยปรากฏเด็กถือไปถือมาปุ๊บมีเลือดออกเพราะว่าขอบตรงนี้ค่อนข้างคม คือเหมือนตัดกระดาษมาใหม่ๆแล้วเกิดความคมเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อมาแรกๆผู้ปกครองอาจจะเอาผ้าหรือเอาอะไรมาถูขอบให้รอบด้านก่อนที่จะให้ ลูกเล่นเพราะว่า มันคมมากจริงๆตอนแรกก็ไม่เข้าใจเอ๊ะเลือดมาจากไหนปรากฏว่าโอ้โหบัตรพวกนี้มัน สามารถบาดนิ้วลูกเราได้เลยเพราะว่า นิ้วเด็กนะคะก็ค่อนข้างบางอยู่แล้วมันก็จะมีเกิดความ เรียกว่า เสียเลือดหรือว่าเจ็บตัวเล็กน้อยนะคะก็อยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของบัตรทีนี้ลักษณะของเด็กที่เล่นเนี่ยก็ถ้าเป็นขวบกว่าๆเนี่ยเราอาจจะเรียงบัตรเนี่ยค่ะ แล้วคือถ้าเด็กเริ่มคุ้นๆกับภาพเหล่านี้แล้วเนี่ยบางทีเราเรียงบัตรสลับไปสลับมาโดยที่ไม่ต้องเรียงเป็นกอไก่ขอไข่แล้วเราก็บอกเขาว่า กอไก่ไหน หยิบกอไก่ให้หน่อยสิคะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเดินไปแล้วก็หยิบภาพที่เป็นไก่ให้เราซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้เด็กสนุกด้วยแล้วก็ชอบด้วยเพราะว่าถ้าเราให้เขาเล่นคนเดียว บางครั้งเนี่ยเล่นไม่ถึง5นาทีเขาก็จะเบื่อเพราะว่ามันไม่มีความสนุกนะคะก็ถ้าเราเล่นกับเขาด้วยมีกิจกรรมถามเขาอะไรเงี้ยค่ะบางอย่างเนี่ยบางภาพเราอาจจะสอนเพิ่มเติมไปจากที่เห็นอยู่ได้อย่างเงี้ย ผู้เฒ่าก็คือพระผู้เฒ่าคนแก่เฒ่าเห็นไหมคะในภาพมีอะไรคนแก่จะต้องใช้ไม้เท้าเพราะเดินไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแมวเหมียวด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ หลายๆอย่างเราอาจจะ มีการสอนเพิ่มเติมได้เนี่ยบางครั้งเด็กก็จะถามอันนี้อะไร ข้างๆคืออะไรเราก็อาจจะบอกเป็นบาทพระซึ่งคำถามของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราตอบไปเขาก็ยังไม่เข้าใจหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเขาก็จะมี ข้อสังเกตเราก็จะสังเกตได้ว่าเด็กเราก็จะเริ่ม รู้จักสังเกตว่าในหนึ่งบัตรเนี่ยในหนึ่งภาพเนี่ยมันมีอย่างอื่นมากมายให้ได้ถามอีกไม่ใช่แค่ตัวด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ บางทีเด็กอาจจะชอบเป็นบางใบ ถือเป็นบางใบนะคะอย่างพวกนี้ พวกนี้จะเป็นพวกดินสอดอกไม้ พวกนี้เขาก็จะรู้จักง่าย โอเค นี่สำหรับเป็นตัวของชุดกอไก่นะคะ สำหรับชุดกอไก่นี้ เดี๋ยวให้ดูราคานิดนึง ราคา ข้างหลังกล่องอยู่ที่ 158 บาท นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ เป็น อุปกรณ์เสริมในการสอน แล้วก็ให้ลูกรู้จัก ชอบ อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นในรูปแบบของที่เป็นบัตรเป็นการ์ดที่เขาสามารถถือได้เล่นได้อะไรเงี้ยค่ะ อีกอันหนึ่ง ก็จะ ขนาดคล้ายๆกันเหมือนกันก็คือเป็นบัตร ABC 0-3 นะคะ ของสำนักพิมพ์ห้องเรียนเหมือนกัน แต่ทีนี้ของตัว ABC เนี่ย อาจจะถูกกว่านิดหน่อย เพราะว่าจำนวนการ์ดเขาจะ น้อยกว่า เขาจะมี A ถึง Z แล้วก็จะมีเบอร์เป็น 1 ถึง 10 ให้ นะคะ แต่รูปแบบจะคล้ายๆกันก็คือเน้นที่ตัวหนังสือให้ค่อนข้างสวย มีตัว พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มีคำศัพท์ด้านหน้า แล้วก็มีคำศัพท์ด้านหลังที่ขึ้นด้วยตัว A เหมือนกันค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมในเรื่องของคำศัพท์ในคลังสมองลูก ลูกก็จะ มีคำศัพท์เพิ่มขึ้นเวลาพูดคุยเขาก็จะเรียนรู้ได้ค่อนข้างเร็ว นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอก พอเห็นไหมคะ พอเด็กที่เล็กมากๆบางครั้งจะเกิดรอยพับรอยยับ เพราะว่าเขายังจับ กระดาษหรือว่าถือหนังสือ หนึ่งไม่ค่อยถนัดนะบางครั้งเขาจะขยำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กที่ถือเองได้ผู้ปกครองก็อาจจะต้อง อยู่ด้วยแล้วก็คอยสอน คือการที่เนี่ยอันนี้จะชัดเลย ยับ คือการที่กระดาษยับเนี่ยไม่ใช่เป็นข้อเสียนะคะบางครั้งเนี่ยมันเป็นข้อดีตรงที่ว่าถ้าเด็กๆเล็กมากๆเนี่ยเราเริ่มให้เขาถือให้เขาจับพอมันยับเนี่ยเขาจะเห็นถึงความเสียหาย แล้วเราสอนเนี่ยหลังๆพอเขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยเขาจะเล่นระวังขึ้น เขาจะระวังขึ้นเพราะเขาจะเห็นว่ามันเกิดรอยยับจริงๆ มันเกิดความไม่สวยงามเกิดขึ้นจริงๆ ยิ่งถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอะค่ะ เขาก็จะระวัง เขาก็จะเล่นดีขึ้น แล้วก็ไม่ขยำ เขาก็จะเรียนรู้ว่าโอเคทำแบบนี้แล้วมันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนี่อาจจะยากนิดนึง บางครั้งเขาก็จะไม่ค่อยฟัง เขาก็จะซนกว่า นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ มีคำศัพท์แล้วก็ภาพค่อนข้างสวยแน่นอน เอาแค่เด็กเล็กๆที่ยังไม่รู้ภาษานะคะ เราให้เขาดูด้านหน้าด้านเดียวเนี่ยค่ะ แล้วก็บอกเขาตัว G ยีราฟให้เขาดูภาพเนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆ เด็กก็จะไวขึ้นพอเขาเริ่มจับเริ่มหยิบได้เนี่ย บางครั้งเขาอยู่ในสมองเขาแล้วค่ะ เราพูดปุ๊บเขาก็จะตอบได้เลยว่ามันเป็นตัวอะไรนะคะ พอเป็นถึงตัว Y ตัว Z ปุ๊บ ก็จะเป็น 1 2 3 แล้วก็จะมีตัวให้เรานับ ให้น้องให้เด็กๆนับ มีภาพมีนกกี่ตัว มีนก 3 ตัวนะคะ ด้านหลังก็จะสอนในเรื่องของพวกสีเป็น black เป็น orange นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดของตัว ABC นะคะ ก็ทั้งสองชุดก็เรียกคือด้วยความคิดเห็นส่วนตัวถือว่าเป็นบัตรการ์ดที่ใช้ได้ตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยสีค่อนข้างสวย แล้วก็รูปภาพค่อนข้างสวย รวมถึงขนาดไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมาก เพราะนั้นเนี่ยเด็กก็จะถือเล่นได้ค่อนข้างดี กล่องมันก็ไม่ใหญ่มากเด็กสามารถถือลงมาเล่นเองได้ ก็อยากแนะนำนะคะทางผู้ปกครองที่สนใจในเรื่องของแฟลชการ์ดให้เด็กๆที่บ้านได้เรียนรู้ วันนี้ก็ขอขอบคุณเท่านี้ค่ะ